เราเอาสายหน้านะครับ หรือสาย main เนี่ยผูกตรงนี้ได้เลย มันจะมีร่องผูกอยู่เลยครับ แล้วก็ตัวเนี้ยสังเกตนะครับ งานถักนะครับ เป็นงานมือนะครับในการพันนะ อย่างดีเลยแบบนี้ คุณภาพเยี่ยมนะครับ ตัวกิฟนี่ก็หนานะครับ ใช้ได้ปลดง่ายนะครับ สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยได้ของดีนะครับ จากทาง Happy Hooker นะครับมานะ ตัวนี้เป็นสาย Kevguard นะครับ สาย Kevlar นะครับ กันฟันปลานะครับของทาง Happy Hooker นะครับเข้ามาแพ็กเกจสวยๆเลยนะครับ แบบนี้เห็นไหมจะมีด้วยกัน
Wow.
2 แบบนะครับ คือแบบชะโดนะครับ ก็คือสีขาวนะครับ แล้วก็แบบปลาช่อนนะครับ สีแดงนะครับ สวยงามตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าฮิตมากนะครับ แล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานจริงๆนะครับให้สาธิตให้ดูนะครับ อย่างตัวนี้น้าไทยชอบตรงที่ว่าเขาแยกมานะครับ มีไซส์สำหรับ weight ปลาช่อน แล้วก็ปลาชะโดนะครับ แยกกันใช้งานอย่างชัดเจนนะครับ ตัวนี้วิธีใช้ก็แสนจะง่ายนะครับ เราเอาสายหน้านะครับ หรือสาย main เนี่ยผูกตรงนี้ได้เลย มันจะมีร่องผูกอยู่เลยครับ แล้วก็ตัวเนี้ยสังเกตนะครับ งานถักนะครับ เป็นงานมือนะครับในการพันนะ อย่างดีเลยแบบนี้ คุณภาพเยี่ยมนะครับ ตัวกิฟนี่ก็หนานะครับ ใช้ได้ปลดง่ายนะครับ ไม่ต้องแข็งมากด้วยเห็นไหมใช้งานง่ายนะครับ วิธีใช้เราก็เอาเหยื่อนะครับ
Wow.
ใส่ไปกับตัวกิฟได้เลย อย่างนี้ อย่างตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราใช้เป็นตัวเหยื่อพิมพ์นะครับ เราก็ใส่เข้าไปปุ๊บแบบนี้ อันนี้เราก็ต่อกับสาย main นะครับ ตีได้เลย ตัวนี้นะครับจะช่วยกันฟันปลานะครับ พวกปลาฟันคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกปลาช่อนนะครับ ใช้ได้ปลากระสูบใช้ได้นะครับ ปลากระพงก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลยที่เป็นปลาล่าเหยื่อนะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็จะเหมาะสำหรับพวกปลาช่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ๆเลยนะน้าไทยแนะนำนะครับ เป็นตัวสีขาวดีกว่านะครับ จะเป็นของงานชะโดนะครับ กิฟเขาจะใหญ่กว่า ถ้าเทียบกันแป๊บหนึ่งนะเทียบเบอร์กิฟ กิฟเขาจะใหญ่กว่ากัน ไซส์มันคนละไซส์กันนะครับ แล้วก็ความหนาของตัวสายนะครับ ก็จะคนละเบอร์กันนะ เลือกเอาตามการใช้งานนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หลักสิบสนใจจัดได้ในตะกร้านะครับ กับเจ้าตัวนี้เลยสายหน้านะครับ Kevguard จากทาง Happy Hooker ครับผม ของน้องผมเลย น่าใช้มาก ขอบคุณครับ